สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องชาวไทยที่อยู่ทั่วทุกมุมโลกนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของณรีลดาทาโร่ทายชะตาค่ะ วันนี้อาจารย์ณรีก็กลับมาพบกับทุกท่านนะคะ ในคลิปดูดวงความรักประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้กับชาวราศีมิถุนนะคะ ชาวราศีมิถุนนะคะ ก็คือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า มิถุนายนนะคะ ถึง สิบสี่ กรกฎาคมค่ะ ใครที่รู้ตัวว่าลัคนาสถิตในราศีมิถุนนะคะ สามารถที่ดูคลิปนี้ได้เช่นกันนะคะ ดูได้ทั้งลัคนาและราศีตามแบบไทยนะคะ ช่องของอาจารย์ณรีก็ใช้โหราศาสตร์ไทยเข้ามาดูร่วมด้วยนะคะ เป็นการประยุกต์ใช้ สำหรับใครที่ราศีมิถุนแต่เป็นลัคนาอื่น เช่นลัคนาพิจิก ตรงนี้ก็ไปเช็คดวงกับลัคนาพิจิกได้นะคะ ดูทั้งลัคนาและราศีก็จะได้ รายละเอียดที่แม่นยำแม่นตรงมากขึ้นนะคะ ใกล้เคียงกับการดูดวงส่วนตัวนะคะ แต่ถ้าใครอยากจะให้แบบฟันธงอะไรแบบนี้นะคะ ก็ต้องเป็นการดูดวงส่วนตัวเท่านั้นนะคะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัว ใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้นะคะ ณรีลดา หกสิบห้า ตามปกคลิปนะคะ ค่ะ เดี๋ยวมาดูพลังงานของคนมีคู่ก่อนนะคะ คนมีคู่ชาวราศีมิถุน ส่วนคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนขอเป็น part ที่สองในคลิปนี้นะ The Empress ว้าว <laughs> เดือนแห่งความรัก ชาวราศีมิถุน คุณเป็นราชินีนะคะ หรือไพ่จักรพรรดินีนะคะ โอ้โห ดูดีมากๆเลยนะคะ มีอำนาจนะคะ เป็นคนที่มีทั้งอำนาจ มีทั้งเงินทองนะคะ เป็นคนที่ควบคุมดูแลลูกน้องบริวารต่างๆนะคะ อ่า เดี๋ยวมาดูกันนะคะ จะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นอีก เป็นอัศวินดาบนะคะ หนึ่งไม้เท้าค่ะ สิบไม้เท้า โอ้โห ทำไมมันภาระมันหนักขนาดนี้ หกดาบค่ะ หนึ่งถ้วย อืม ราชาดาบ เก้าเหรียญค่ะ ราชาไม้เท้านะคะ ขออีกหนึ่งใบค่ะ เก้าไม้เท้า อื เหมือนกับในเดือนแห่งความรักเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ชาวราศีมิถุนเนี่ยค่อนข้างจะเหนื่อย เหนื่อยกับอะไรเนี่ยกับการทำงานนะคะ เหนื่อยกับภาระหน้าที่ต่างๆที่คุณต้องทำนะ งานรัดตัวงานหนักนะคะ สิบไม้เท้า หรือว่ามันมีภาระค่าใช้จ่ายอะไรบางอย่างในครอบครัวที่คุณสองคนเนี่ยนะคะ คนที่เป็นคู่กันแล้วก็ที่แต่งงานกันแล้วตรงนี้นะคะ เหมือนต้องรับผิดชอบตรงนี้ด้วยกันนะคะ ก็เลยเป็นเดือนที่ค่อนข้างเหนื่อยกับ เอ่อ การ <laughs> ต่อสู้กับอุปสรรคหรือว่าการสร้างชีวิตนะคะ แต่ถามว่าเหนื่อยแล้วแบบไม่ ไม่มีเวลาสวีทกันหรือเปล่าไม่ใช่นะคะ เพราะคุณดูสิ มีไพ่หนึ่งถ้วยเข้ามา เหนื่อยแต่ก็ยังมีเวลาดูแลจิตใจ ยังมีเวลาถามไถ่ทุกสุข ยังมีเวลาไปเที่ยวนะ ไป <laughs> บางคนไปฮันนีมูน บางคนไปแบบ เอ่อ ไปฉลองกันสองคนนะคะ เป็นการพักผ่อนแล้วก็ฉลองวาเลนไทน์ด้วยเห็นไหมคะ มีทั้งหกดาบแล้วก็มีทั้งหนึ่งถ้วยนะคะ ได้เดินทางไปเที่ยวไหนด้วยกันสวีทกันนะ ในช่วง <laughs> กุมภาพันธ์เดือนแห่งความรักนะคะ คุณเป็น Empress นะคะ พลังของไพ่จักรพรรดินีนะ เพราะฉะนั้นคู่ครองของคุณเนี่ย ดูยังเอาใจใส่ ดูยังให้ความเกรงใจนะคะ แล้วก็ให้อำนาจกับคุณในการที่คุณแบบ จะ เอ่อ ถือเงินหรือว่าอะไรบางอย่างตรงนี้นะคะ คุณยังมี power ตรงนี้ค่อนข้างมาก หรือว่าในหนึ่งนะคะ เอ่อ ชาวมิถุนที่เป็นผู้หญิงอาจจะหาเงินเก่งด้วยก็ได้นะคะ หาเงินได้ทัดเทียมกับคุณผู้ชายนะ คุณก็เลยแบบเป็นลักษณะที่แบบว่ายืนแบบเคียงบ่าเคียงไหล่กันเลยนะคะ เป็นผู้นำครอบครัวไปด้วยกันทั้งสองคนนะคะ อย่างนี้ก็ได้นะ เพราะว่าอาจารย์เห็นมันจะมีฝั่งหนึ่งที่มีความเป็นราชาดาบนะคะ อาจจะเป็นชาวราศีเมถุนเองนะคะ เพราะว่าชาวราศีเมถุนก็เป็นธาตุลมนะคะ แล้วก็อีกคนนึงนะคะ จะเป็นฝั่งของ ราชาไม้เท้านะคะ เพราะฉะนั้นอีกคนนึงเนี่ยค่อนข้างจะอีโก้สูงเหมือนกันนะคะ ทำอะไรทำจริงนะคะ เป็นคนจริงจังกับชีวิตนะคะ ส่วนอีกคนนึงเป็นคนที่ดูผ่อนคลายนะคะ เป็นคนที่ดูแบบใจเย็นอดทนรอคอยได้ดีนะคะ ความเป็นราชาหรือราชินีไม้เท้าตรงนี้นะคะ อืม แล้วก็บวกกับความเป็น Empress ที่เป็นพลังงานที่คุณขึ้นมานะ เพราะนั้นในช่วงนี้นะอาจารย์รู้สึกว่าคุณเนี่ยจะใช้เหตุผลในการพูดคุยในการแก้ปัญหากันมีความใจเย็นมากขึ้น มีการดูแลใส่ใจจิตใจของกันและกันมากขึ้นนะคะ หรือว่าคุณอาจจะผ่านปัญหาการเรียนรู้อะไรบางอย่างมาด้วยกันนะ ปัญหาอะไรอุปสรรคอะไรที่มันยากๆที่มันเหนื่อยๆเนี่ยทำให้เข้าใจเห็นใจกันมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับชาวราศีมิถุนที่มีคู่ หรือว่าเอ่อ แต่งงานแล้วก็ได้นะคะ เหมือนกับพอคุณผ่านปัญหานะคะ ความยากลำบากของชีวิตต่างๆเข้ามาด้วยกันเนี่ย อาจจะมีการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆด้วยกันก็ได้นะคะ เป็นงานที่คนสองคนชอบหรือรักตรงนี้นะคะ แล้วเหมือนกับมีการวางแผนอนาคตร่วมกันน่ะ ว่าอยากจะทำอะไรใหม่ๆที่เป็นการสร้างความมั่นคงให้กับครอบครัวของคุณนะ นั้นอาจารย์มองว่าชาวราศีมิถุนในเดือน เอ่อ แห่งความรักกุมภาพันธ์เนี่ยนะคะ เป็นเดือนที่คุณพยายามแก้ปัญหา พยายามใช้ความเข้าใจนะคะ พยายามวางแผนชีวิตร่วมกัน แล้วก็ยังมีความรักความหวานชื่นนะคะ เป็นหนึ่งถ้วยต่อกันนะคะ อาจจะมีการมอบของขวัญของแทนใจของอะไรที่น่ารักน่ารักนะคะ หรือบางคนหนึ่งถ้วยอาจจะเป็นข่าวดี มีการแบบ เอ่อ ให้ความชัดเจนมั่นหมายหรืออะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ มีแหวนแทนใจ อะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ นะ ถ้าใครโชคดียิ่งกว่านั้นก็อาจจะมีการแบบเหมือนขอแต่งงานหรืออะไรเข้ามาด้วยก็ได้ในบางกรณีนะคะ เดี๋ยวดูพลังงานเป็นไพ่ของ Oracle ดีกว่านะคะ ว่าอยากจะแนะนำอะไรนะคะ เพราะว่าโดยรวมแล้วเนี่ยถึงจะเหนื่อยกับชีวิตถึงต้องสู้กับชีวิตยังไง แต่ว่าคุณก็ยังมีความหวานต่อกันอยู่นะคะ ขอดูสิสามใบจะเป็นยังไง หยินเป็นพลังงานแห่งความอ่อนโยนนะคะ มีการดูแลจิตใจของกันและกันจริงๆนะคะ ขอดูต่ออีกสองใบ Higher Power นะคะ คุณนึกถึงเป้าหมายของชีวิตค่อนข้างมากนะคะ ชาวราศีมิถุนมุ่งมั่นอยากที่จะประสบความสำเร็จนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันเป็นการให้กำลังใจซึ่งกันและกัน แล้วก็เหมือนกับว่าโอกาสที่คุณได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ มันอาจจะต่อยอดความสำเร็จที่งดงามให้กับคุณให้กับคุณในอนาคตนะคะ หรืออาชีพเสริมอะไรใหม่ๆที่คุณสองคนจะทำร่วมกันหรือสนับสนุนให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทำนะ อาจจะเป็นอาชีพที่มันสร้างความมั่นคง สร้างความร่ำรวยให้กับรายได้ มีรายได้ที่ดีนะคะ ให้กับคุณในอนาคตนะคะ ขออีกหนึ่งใบ Unfinished Symphony นะคะ อันนี้น่าจะเป็นคู่ที่แบบว่าเหมือนเคยมีปัญหามีอะไรกันมาก่อนนะ แต่ว่าก็ยังกลับมาปรับความเข้าใจกันได้ <laughs> นะคะ เหมือนมันเป็นบทเพลงที่ยังบรรเลงไม่จบอะ ต้องกลับมาบรรเลงด้วยกันนะคะ แต่ว่ากลับมาบรรเลงเพลงความรักในเดือนกุมภาพันธ์แล้ว อาจารย์รู้สึกว่าชาวราศีมิถุนกับคู่รักของคุณนะ ร่วมใจกันบรรเลงเพลงอย่างไพเราะเพราะพริ้งยิ่งกว่าเดิม <laughs> นะคะ อารมณ์แบบนี้เลยนะ ขออีกหนึ่งชุดนะคะ ถามนางฟ้าดีกว่า นางฟ้ามีคำแนะนำอะไรนะคะ ที่จะมอบให้กับชาวราศีมิถุนบ้าง นางฟ้าไหนดี หรือเอานางฟ้าชุดใหญ่ดีกว่า อ่า นางฟ้าชุดใหญ่เราก็มีนะคะ สับยากนิดนึงแต่ว่าโอเคเลย <laughs> ถามนางฟ้า Teen Angel ตัวนี้นะคะ อยากแนะนำอะไรบ้าง Choose optimism นะคะ คิดบวกไปในทางที่มันใช่นะคะ ในทางที่เป็นแรงบันดาลใจของคุณ ในทางออกที่มันดีกับทุกๆฝ่ายนะคะ นะ ตรงนี้น่าจะเป็นเรื่องราวดีๆอะไรที่คุณกำลังตัดสินใจร่วมกันอยู่หรือเปล่า Crystal Fun นะคะ เป็นช่วงเวลาของความสนุกสนานนะคะ สีสันที่สดใสของชีวิตนะคะ อืม เหมือนกับว่าคุณจะได้ไปพบเจอไปเที่ยวไปแบบสนุกสนานอะไรด้วยกันตรงนี้นะคะ ความรักแฮปปี้นะคะ <laughs> อ่ะ มาดูนี้อีกหนึ่งใบนะคะ Don't give up นะคะ เนี่ยเหมือนกับไพ่รู้ว่าคุณเหนื่อยนะ เจอทั้งเก้าไม้เท้า เจอทั้งสิบไม้เท้านะคะ แต่ว่าเหนื่อยอาจจะเหนื่อยกับการสร้างชีวิตร่วมกัน หรือแก้ปัญหาฝ่าฟันอุปสรรคในชีวิตร่วมกันมากกว่านะคะ เพราะว่าพลังงานไพ่เนี่ยออกมาดีค่อนข้างมากนะ ไพ่ก็เลยบอกว่า แองเจิลก็เลยบอกว่าอย่าถอดใจนะคะ อย่ายอมแพ้กับอุปสรรคที่มันเข้ามาในชีวิตคู่ของคุณนะคะ อีกหน่อยคุณจะพบกับความสำเร็จนะคะ อ่า โอเค ตรงนี้ดีใจด้วยนะคะ สำหรับ เอ่อ ความรักของชาวราศีมิถุนนะคะ ที่มีคู่นะคะ ไพ่ออกมาดีมากนะคะ พลังงานความรักตรงนี้โอเคเลยนะคะ สำหรับใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมติดตามนะคะ ช่องของอาจารย์ณรีด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กำลังใจให้กับอาจารย์ด้วย ขอบคุณมากๆเลยค่ะ แล้วมาพบกันใหม่นะคะ ในคลิปต่อๆไป เดี๋ยวอาจารย์ทำคลิปให้กับคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ ที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ มาดูพลังงานไพ่ก่อนนะคะ ว่าจะมีพลังงานอะไรในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ Judgment นะคะ มีเรื่องของโชคชะตาเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ขอดูนิดนึงนะคะ ว่าจะมีเรื่องราวอะไร อืม โชคชะตาจะเข้ามาในแนวทางแบบไหนอย่างไรนะคะ ขอดูเรื่องราวก่อนนะคะราชาไม้เท้าค่ะ เจ็ดถ้วย The Emperor นะคะ หนึ่งเหรียญค่ะ หนึ่งถ้วย เว้ย <laughs> ได้ตำแหน่งเดียวกันทั้งคนมีคู่แล้วก็คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเลยนะคะ แสดงว่าเดือนนี้พลังงานความรักค่อนข้างดีจริงๆ เก้าถ้วยค่ะ อัศวินไม้เท้า จบด้วยสี่ไม้เท้านะคะ อืม อาจารย์รู้สึกว่าพลังงานความรักของชาวราศีมิถุนนะคะ ทั้ง คนที่มีคู่แต่งงานแล้ว แล้วก็ในสถานะนี้นะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ย เดือนนี้ออกมาค่อนข้างดีเลยนะคะ เหมือนกับว่าปัญหาอะไรต่างๆที่มันกดดันคุณอยู่ ที่มันทำให้คุณทุกข์ใจเศร้าใจอยู่นะคะ ในเดือนนี้มันจะคลี่คลายหรือว่ามันมีปาฏิหาริย์อะไรดีๆที่เข้ามาในชีวิตรักของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนตรงนี้นะคะ เหมือนมันมีปาฏิหาริย์อะไรบางอย่าง คุณได้รับข่าวดีหรือเรื่องราวดีๆอะไรบางอย่างที่เข้ามาทำให้ความรักของคุณมันเจอทางออก มันเจอทางไปที่ดีขึ้นนะคะ อืม คนรักของคุณเป็นยังไง คนรักของคุณนะคะ เป็นราชาไม้เท้านะคะ ช่วงนี้เขานิ่งๆ เขาดูแลคุณดีนะคะ เขาไม่ขาดตกบกพร่องในเรื่องของอะไรนะ ตรงนี้อาจารย์รู้สึกยังมีความฝันของคุณที่อยากจะฝันร่วมกันในการสร้างชีวิตหรือว่าทำให้ความรักของคุณเนี่ยมันเป็นจริงแล้วก็มันเปิดเผยได้ คบกันแบบ เอ่อ ยั่งยืนอะไรตรงนี้ได้นะคะ เหมือนกับตัวคุณเองก็มี power ด้วยนะคะ เห็นไหมคะ เป็น The Emperor ขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ ในเรื่องของการแก้ปัญหาต่างๆเนี่ย เหมือนคุณสองคนเนี่ยจับมือกันแล้วพยายามแก้ไขปัญหาตรงนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโอกาสในการสร้างเงินนะคะ การทำธุรกิจหรืออะไรตรงนี้ มันมีความคืบหน้าเข้ามานะคะ ในหลายๆด้านนะ เพราะนั้นมันก็เลยส่งผลทางบวกทำให้เรื่องของความรักของคุณเนี่ย มันก็แบบได้รับพลังบวกตรงนี้ร่วมไปด้วยนะคะ เห็นไหมคะ ขึ้นมาเป็นหนึ่งถ้วยค่ะ รักกันหวานชื่นเลยนะคะ เอาใจใส่ซึ่งกันและกันนะคะ ดูแลใจซึ่งกันและกันดีนะคะ หรือมีของขวัญของรางวัลของอะไรให้กันด้วยนะคะ มีมาเซอร์ไพรส์กันตรงนี้นะคะ ยังสวีทกันอยู่นะ ถึงแม้ว่าปัญหาต่างๆเนี่ย มันจะทำให้คุณสองคนเนี่ย พยายามแก้ไขปัญหา แล้วก็พยายามที่จะจับมือกันมานะคะ แต่มันก็อาจจะยังไม่สามารถแก้ไขได้ทั้งหมดนะคะ อาจจะมีบางเรื่องที่มันก็อาจจะยังแบบเหมือนค้างคาใจอยู่บ้างนะคะ แต่ว่าคุณกำลังพยายามที่จะค่อยๆแก้ ค่อยๆแบบฝ่าฟันกับอุปสรรคตรงนี้ไปนะคะ แล้วในที่สุดนะคะ บทสรุปของไพ่นะคะ ขึ้นมาเป็นสี่ไม้เท้า คุณอาจจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างนะคะ ย้ายที่อยู่นะคะ ไม่ได้อยู่ที่เดิมในสถานการณ์ที่ทำให้คุณเครียด คับข้องใจ หรือว่ามีแรงกดดัน มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในเชิงเสียหายเชิงลบเข้ามา คุณจะได้ไปอยู่ในที่ที่ดี ที่ที่สวยงาม แล้วก็มีแต่คนรักแล้วก็เข้าใจคุณแล้วนะคะ เป็นการเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมแล้วก็ทำให้คุณแฮปปี้ด้วยก็ได้นะคะ หรือคุณมีการเปิดธุรกิจอะไรใหม่ๆร่วมกันตรงนี้ก็ได้นะคะ เป็นแนวโน้มที่ดีนะ เพราะว่ามีทั้งหนึ่งเหรียญแล้วก็มีทั้งสี่ไม้เท้านะคะ เพราะนั้นโดยสรุปนะคะ อาจารย์รู้สึกว่าพลังงานความรักของคนที่สัมพันธ์ไม่ชัดเจนในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย ปัญหาต่างๆมันมีการคลี่คลายออกไปนะคะ มีเรื่องดีๆเข้ามา มีปาฏิหาริย์อะไรเข้ามา แล้วคุณสองคนได้มีการปรับเปลี่ยนชีวิตให้มันลงตัวมากขึ้น หรือได้มาอยู่ด้วยกันสองคนอย่างเปิดเผยเลยก็ได้นะคะ ตรงนี้ดีใจด้วยจริงๆนะคะ เดี๋ยวอาจารย์เปิดเป็นไพ่ Oracle ให้แล้วกันนะคะ ขอให้ดีอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ <laughs> เป็นกำลังใจให้นะ อ่ะ ขอดูก่อนค่ะ ไพ่จะบอกอะไรชาวราศีมิถุนบ้าง Perfect timing อืม เป็นช่วงเวลาที่ดีงามนะคะ สมบูรณ์จริงๆ สมบูรณ์แบบมากๆนะคะ ในการที่แก้ปัญหาต่างๆได้ลงตัว หรือคุณได้เปิดธุรกิจหรือทำอะไรใหม่ๆตรงนี้ก็ได้นะคะ ขออีกสองใบนะคะ Be assertive ต้องกล้าพูด กล้าบอกความต้องการของคุณนะคะ ปัญหาคืออะไรนะ อยู่ด้วยกันสองคนก็ต้องเปิดใจกันนะคะ นะ อย่ามัวแต่เกรงใจ อย่ามัวแต่อ้ำอ้ำอึ้งอึ้งนะคะ กล้าแสดงออกบ้างนะคะ กล้าบอกรักกันบ้าง <laughs> นะคะ ค่ะ ตรงนี้ก็ขอบคุณชาวราศีมิถุนทุกท่านนะคะ ที่ช่วยติดตามช่องของอาจารย์ณรีนะคะ ใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขออีกหนึ่งใบ There's something better จริงด้วยอ่ะ หรือคุณอาจจะย้ายไปอยู่ที่ใหม่นะ หรือทำอะไรใหม่ๆที่มันทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นลงตัวมากขึ้นนะคะ แล้วก็ลบคำสบประมาท ลบคำดูถูก หรือว่าได้เปลี่ยนแปลงนะคะ ไปมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอีกระดับหนึ่งเลยก็ได้นะคะ อ่ะ ขอดู เอิ่ม อีกชุดหนึ่งนะคะ เป็นชุดของ Wisdom of Oracle ดูซิว่าไพ่จะบอกว่าอะไรบ้าง Observer นะคะ เหมือนกับสถานการณ์ของคุณเนี่ย มันอาจจะถูกจับตา ถูกวิพากษ์วิจารณ์อยู่บ้างนะ เป็นปัญหาที่คุณก็อาจจะรู้สึกเบื่อแล้วก็รำคาญ แต่ว่าในเดือนนี้คุณอาจจะไม่ได้ไปสนใจกับปากหอยปากปูอะไรตรงนั้นแล้วก็ได้นะคะ คุณแบบโฟกัสที่เป้าหมายชีวิตของคุณ แล้วคุณก็เหมือนกับแฮปปี้กับตรงนี้ดีกว่านะคะ เพราะว่าไม่ว่าคุณจะสำเร็จหรือว่าล้มเหลว คนเหล่านั้นก็ได้ไม่ได้มาช่วยอะไรคุณอยู่แล้วนะคะ นะ เพราะนั้นตรงนี้เชื่อใจคนที่เขารักเรา ฟังคนที่เขารักเราดีกว่าไปฟังคำคนที่เขาบั่นทอนจิตใจของเรานะคะ The Face อืม Judgment มา Face มานะคะ จริงๆคือใบเดียวกัน คือเรื่องของโชคชะตา เรื่องของพรหมลิขิตนะ อาจารย์ว่าคนสองคนเนี่ยอาจจะเป็นคู่กัน แต่ว่าอาจจะมี เอ่อ กรรมเก่าอะไรบางอย่างที่ทำให้อาจจะต้องเจอกับปัญหาเยอะแยะนะคะ กว่าที่จะมาคบกันอย่างเปิดเผย กว่าที่จะความรักของคุณจะลงตัวได้นะ อืม Mending ว้าว Mending มาพร้อมกับหนึ่งถ้วยนะคะ ความรักที่หวาน สวีทกันในช่วงวาเลนไทน์นะคะ สวีทกันหนักมากเลยนะคะ อาจารย์ต้องไปก่อนเดี๋ยวมดขึ้นโต๊ะอาจารย์ <laughs> นะคะ ขอบคุณมากๆที่ช่วยติดตามช่องของอาจารย์ณรีนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป สวัสดีค่ะ